มันเริ่มต้นจากคำท้าเรื่องโรงเรียนประจำเก่าที่ทิ้งร้าง ผู้คนต่างเล่าว่าที่นั่นไม่มีใครอยู่มานาน จนเป็นตำนาน เราเลยอยากรู้ว่าจริงไหม พอไปถึงโรงเรียนก็ดูเงียบงันเหมือนป่าช้า แต่พอเราก้าวเข้าไปในหอพัก สิ่งแรกที่ได้ยินคือเสียงหัวเราะเด็กผู้หญิงแผ่วๆ มาจากห้องเรียนที่มืดมิด ประตูห้องสมุดเปิดอ้า ลมพัดกระดาษปลิวไสว ราวกับเพิ่งมีใครเดินออกไปเมื่อกี้ จู่ๆ เราได้ยินเสียงกระดิ่งเลิกเรียนดังขึ้นมาจากหอระฆัง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆ นับสิบก้าวเดินลงบันได ราวกับเด็กนักเรียนกำลังกรูกันออกมา เราซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ ใจเต้นรัว มองดูทางเดินที่ว่างเปล่า แต่มันกลับเต็มไปด้วยเสียง พูดคุย หัวเราะ และเสียงรองเท้ากระทบพื้น ชัดเจนเลย โรงเรียนนี้มันไม่ได้ไม่มีคน มันแค่ไม่มีคนเป็น เราวิ่งหนีออกมาแทบไม่คิดชีวิต พร้อมความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ยังคงตามติดมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง